สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป อี พี ที่ สามร้อยยี่สิบเก้า ประเด็นสาระในคลิปนี้มาจากคำถามจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมังคุดนะครับว่ากรณีมังคุดในช่วงนี้คือเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเกิดการแตกใบอ่อน ถ้าแตกใบอ่อนแล้วเราจะต้องจัดการอย่างไร เรื่องนี้เราต้องย้อนกลับไปดูประเด็นหนึ่งนะครับว่า กรณีเดือนพฤศจิกายนนั้นเป็นเดือนที่มังคุดจะมีการเกิดการ แตกใบอ่อน ซึ่งใบอ่อนชุดนี้เนี่ยจะเป็นชุดที่สามนะครับ คือเดือนกันยาชุดที่หนึ่ง เดือนตุลาชุดที่สอง แต่ละต้นแต่ละต้นจะมีความแตกต่างกัน เท่ากับว่าเดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนที่จะมีการแตกใบอ่อนและในขณะเดียวกัน เดือนพฤศจิกายนในขณะนี้ก็เริ่มพบเห็นการออกดอกแล้ว โดยดอกที่ออกในต้นเหล่านี้จะมาจากต้นที่ไม่เคยแตกใบอ่อนเลยในตลอดตั้งแต่เดือนมิถุนาจนกระทั่งถึงเดือนพฤศจิกายน ก็จะเป็นดอกรุ่นที่หนึ่ง ดังนั้นจึงไม่ใช่เป็นเรื่องที่ เราผิดปกติ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะนำเรียนก็คือว่าถ้าในกรณีที่ มังคุดแตกใบอ่อนในเดือนพฤศจิกายน เราใช้ระยะเวลาตรงนี้ สามถึงสี่ เดือน โอกาสของการออกดอกของมังคุดก็จะอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์ แต่ถ้าเรามีกระบวนการจัดการโดยการใช้สารลำไยไปร่วมกับปัจจัยชุดสะสม เราก็จะได้ดอกอยู่ในเดือนมกราคม นี่คือแผนการผลิต โดยในส่วนของการแตกใบอ่อนนั้น มังคุดจะใช้ระยะเวลาอย่างรวดเร็วภายในเวลา ยี่สิบ วัน ใบเขาก็จะกางเต็มที่ ดังนั้นการใช้ปัจจัยที่เราจะมาทำให้ใบเหล่านี้สามารถที่จะมีความสมบูรณ์และออกดอกได้ ก็จะใช้ระยะเวลาแค่เพียง สามสิบ วันจากที่แตกใบอ่อน โดยในส่วนของหลักการสำคัญ ถ้า ยอดใดที่อยู่ภายในทรงพุ่ม ไม่แตกใบอ่อน เป็นกิ่งที่ต้นที่สมบูรณ์ก็จะออกดอกได้ โดย กรณีนี้ใบอ่อนด้านนอก ซึ่งจะมีอายุแค่เพียง หกสิบ วัน เขาก็จะย้อนคืนพลังงานกลับไปที่ใบแก่ภายใน ใบแก่ภายในก็จะออกดอกได้ในเวลาที่สั้น ดังนั้นในส่วนของกระบวนการที่เราจะ นำมาใช้กับกรณีมังคุดที่แตกใบอ่อนแล้วเราต้องการให้ออกดอกแล้วก็ให้ผลผลิต เราสามารถที่จะใช้เทคนิค นั่นก็คือการใช้สารลำไย ซึ่งอาจจะเป็นโพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรต มาร่วมกับปัจจัยอื่นๆนะครับ จะเป็นในส่วนของปุ๋ย สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก มีสารสกัดจากสาหร่ายนะครับ มีพลังงานในรูปของกรดอะมิโน มี แคลเซียมโบรอน มีอะโทนิก พ่นไปที่ใบ ให้ได้ สองถึงสาม ครั้งในระยะเวลา เจ็ด วันหรือ สิบ วัน โดยในส่วนของบทบาทหลักของสารลำไย ก็คือจะไปเร่งกระบวนการในการเปลี่ยนแป้งและน้ำตาลทำให้ ใบสามารถที่จะนำพลังงานเหล่านี้ไปใช้ได้ทันทีเรียกว่าไปเร่งกระบวนการหายใจคายน้ำ อัตราการใช้ก็คือถ้าเป็นใบอ่อนมากก็จะใช้ที่ สองร้อย กรัมต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ถ้าเป็นใบที่เป็นกลางเต็มที่แล้วก็จะอัตราที่ใช้ก็จะเป็น สามร้อย กรัมต่อน้ำ สองร้อย ลิตร โดยใช้ร่วมกับปัจจัยอื่นๆ สิ่งสำคัญนะครับก็คือสารลำไยเนี่ยจะเป็นสารที่ละลายน้ำยาก ดังนั้นมีคำแนะนำว่าเราควรจะใช้สารลำไยแช่ไว้หนึ่งคืน แล้วจึงจะนำไปใช้ ส่วนท่านที่มี และมีการจัดเก็บต้องระวังนะครับ เราจะไม่ไปเก็บรวมกับปัจจัยอื่นๆ ในส่วนของปัจจุบัน กรณีที่หลายท่านแจ้งมาว่าหาซื้อยาก มีสารลำไยที่สามารถขึ้นทะเบียนและ เป็นวัตถุที่สามารถที่จะวางจำหน่ายได้ก็ชื่อว่าบิลองกาเอ็นนะครับ ลองสอบถามดู หลังจากนั้นเมื่อเรามีการให้สารลำไยไปแล้วตาม วิธีการ เราก็จะเข้าสู่ระยะของการจัดการคือส่งเสริมการออกดอก นั่นก็คือเรื่องของการจัดการน้ำ น้ำจะต้องเป็นตัวส่งให้ตาเคลื่อน ในกรณีที่เรามีการพ่นสารลำไยร่วมกับปัจจัยชุดสะสมเข้าไป เราจะเริ่มพบเห็นอาการถ่ายใบเล็กน้อย ใบที่ถ่ายจะเป็นใบแก่ที่อยู่ภายในทรงพุ่ม โดยใบที่เหลืองร่วงเป็นการบอกให้รู้นะครับว่าสิ่งที่เราดำเนินการนั้นสามารถได้ผล หลังจากที่เราดำเนินการพ่นไปครบกำหนด เราจะเริ่มพบเห็นว่าภายในระยะเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เมื่อ เรามีการจัดการน้ำ ซึ่งการจัดการน้ำเหล่านี้เนี่ยจะต้องมีการให้น้ำในปริมาณที่มากและเว้นห่าง เราก็จะเริ่มพบเห็นการเคลื่อนตัวของตาดอก ซึ่งการเคลื่อนตัวของตาดอกจะเป็น ใบแก่ที่อยู่ภายในทรงพุ่มก็ออกดอกได้ หรือใบที่เป็นใบรุ่นใหม่ที่ เพิ่งผ่านการแตกใบอ่อนมาได้ในระยะเวลา สองเดือนครึ่งถึงสามเดือนก็จะออกดอกได้ เช่นเราทำการพ่นสารในเดือนพฤศจิกา เดือนธันวาเดือนมกราเราก็จะพบเห็นการออกดอกที่ปลายเดือนมกราคม และ ในส่วนของสิ่งที่ เราจะพบเห็น กรณีที่ มีการแตกใบอ่อน เราดำเนินการพ่นไปในใบ มังคุดด้านนอก ผลของการใช้ก็จะทำให้ มังคุด ที่เป็นใบแก่ที่อยู่ภายในทรงพุ่มก็จะออกดอกได้ภายในระยะเวลาสองเดือน นั่นหมายความว่าเราพ่นเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาเดือนมกราคม และเดือนกุมภาพันธ์ก็สามารถที่จะออกดอกได้โดยในส่วนของ กรณีการใช้ ยังคงยืนยันได้นะครับว่า ผลของการใช้สามารถที่จะทำให้มังคุดออกดอกและให้ผลผลิตได้ ใน ปีการผลิตนี้ นี่คือสาระในการแก้ไขปัญหาของมังคุดในคลิปนี้สวัสดีครับ